แตกต่างกับที่อื่นแบบหอมมาก
ถ้ากินแล้วไม่เขียวให้ตบ
อันนี้คือทุกอย่างที่ต้องการ เป็นแบบในอุดมคติหอมอร่อยเข้มข้นเลย
ของคาวต้องติดหวานของหวานต้องหวานร้อย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ แล้วก็แขกรับเชิญข้างนี้ก็คือ
สวัสดีครับเซฟสิริจากช่องเซฟสิรินะครับ
ก็คือเรียกว่าอาจจะไม่คุ้น
โอ๊ย เซฟสิริจากช่องเซฟสิริคืออะไร เซฟ
เซฟจากช่องเซฟซีรีส์แหม
ช่องเซฟสิริ อ่า
ก็คือเนี่ยสังเกตเออว่าเอออาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าไปเปลี่ยนสีหัวมาใหม่หนึ่ง
เคยมาแล้วรอบหนึ่งด้วย จำได้หรือเปล่าว่าช่องเอ้ยคลิปไหน ให้คนดูตอบ
จำไม่ได้ ต้องบอกก่อนว่าเป็นบุคคลที่ตามตัวยากมาก จริงๆ คือบ้านเราอยู่แถวนี้นะแล้วร้านให้เรานั้นเนี่ยก็คือใกล้บ้านมาก แต่เซฟซีรีก็คือคิวไม่ว่างเลย ก็มีคนมีคนข่าวลือว่า ตอนที่เซฟซีรีไปออกช่องฉันน่ะ เห็นฉันแอลบอกว่าพ่อค้าเยอะเซฟซีรีก็เลยหวาดกลัวหนีไปขึ้นมา
เป็นคนแอลผู้ชายไม่เป็น เป็นคนเรียบร้อย
เออทีนี้ปุ๊บอยู่ๆพอนัดไปนัดมาอยู่ก็ไม่ว่างไม่ว่างอยู่เหทีไปไปโผล่ช่องใหญ่ไปอยู่ช่องแบบช่องมากสีช่องน้อยสีโผล่ถึงนครปฐมซึ่งกูแบบเอ๊ะกูนัดแถวบ้านไม่ว่างแต่ว่านครปฐมไปถึง
ช่อง ช่อง บ้าน นะ นครปฐมสายหนึ่งก็ใกล้ๆไง
แต่เดี๋ยวก่อนนะที่ร้านร้านชนะใกล้บ้านแกนะก็คือง
ก็นี่ไงก็เนี่ยเคลียร์คิวให้เลย
งงแล้วเลย ก็คือร้านนี้ชื่อร้าน Little Hideout เนาะเราก็มากินกันหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่สบโอกาสรีวิวทันทีสักทีนึงอะไรเงี้ยซึ่งต้องถามก่อนว่าเซฟรู้จักร้านนี้ได้อย่างไร
ร้านนี้มันดังมากเลยนะ คือจริงๆร้านเนี้ยมันก่อนหน้านี้มันยังไม่ renovate มาใหญ่โตขนาดเนี้ยมันเปิดมาแบบหลายปีแล้วอะนี่มากินตั้งแต่สมัยนั้นเพราะว่า search แหละว่าคาเฟ่ใกล้บ้านฉันมันมีอะไร และไอ้ร้านเนี้ยมันได้วงในได้ได้แบบ
อืม
top วงในเลยสักอย่าง
เออเออเออ
ก็ลองมากินรู้สึกอู้โอโม รสชาติแบบถูกจริตสายหวานอย่างเซฟก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ ถือว่าแบบถ้าใครแบบ ถามว่าแถวบ้านเซฟมีอะไรอร่อย ก็จะแนะนำร้านนี้เป็นประจำอืม
สำหรับเราอ่ะเราเพิ่งมารู้จากช่วงหลังอะแหละวันนั้นบังเอิญว่ามาส่งพี่คนหนึ่งบ้านแถวตลิ่งชัน เขาก็ชี้ให้ดูว่าเคยมากินร้านนี้ไหมอร่อยนะเราก็แบบแกเอาจริงๆป้าด้วยทำเลอ่ะเหมือนอยู่แบบ อยู่ปากซอยที่อยู่เลียบทางแบบทางข้ามแยกอ่ะคือทำให้สังเกตจะไม่เห็นจริงๆนะเว้ยเอาเรื่องจริง
จริงจริง
ทำเลคือแบบแต่ขอโทษเสาร์อาทิตย์คือรถแน่นตลอดคนแน่นตลอด
ร้านเขาจึ้ง
เราก็เลยมากินดูก็คือประจักษ์แก่ใจแจ้งแก่ใจอย่างยิ่ง
ชอบคำว่าประจักษ์
เออประจักษ์ใจแจ้งใจอย่างยิ่งเลยคือต้องบอกก่อนราคาเขาอะมันจะค่อนข้างแรงนะชิ้นละสองร้อย สามร้อยละแต่เราว่าเหตุผลที่มันเหมาะสมขึ้นหนึ่งด้วยวัตถุดิบของนำเข้าต่างๆนานาเนาะกับสองคือเราว่าค่าค่าความคิดค่าฝีมือค่าความประณีตที่ผสมแบบว่า
อืม
component องค์ประกอบต่างๆเนาะ
เหมือนไม่ได้ซื้อแค่รสชาติอะเหมือนซื้องานศิลป์
เออ เนาะทีเนี้ยในตู้ของของขนมเยอะมากแต่ว่าเราอ่ะก็คือเลือกมาแค่สี่ชิ้นเบาๆ
แค่
แค่แค่
ใช้คำว่าแค่
แค่
กินแกล้งๆมากินชิ้นสองชิ้นเขาแบบ อะไรเซฟมาถ่ายทันทีก็คือสี่ห้าชิ้นไปเลย
ใช่แต่ทีนี้ก็จะต้องบอกก่อนว่าวันนี้เรามาวันธรรมดาถ้าเสาร์อาทิตย์มันจะมีขนมพิเศษด้วยเช่น mille-feuille อีกอันหนึ่งที่อร่อยก็คือตาเตียน่าที่เป็นแบบวานิลาก็อร่อยแบบเม็ดวานิลาเต็มไปหมดอ่ะ
รู้เลยว่าใช้วานิลาแบบเกรดดีอะ
เออเลิศอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ว่าธรรมดาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีของกินอร่อยของกินอร่อยเลิศเลิศเลิศเยอะแยะเลยแล้วก็ก็คือเลือกตามเซฟอันไหนเซฟไม่กินก็คือไม่เลือกอะไรเงี้ยก็คือจะมีหลายอย่างเพราะ
บ้าเราไม่ได้เป็นคนเรื่องมาก
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าขนมบางทีมันจะมีความทับซ้อนกันเช่นอาสายเบอร์รี่มีมากกว่าหนึ่งตัวสายยูสุมากกว่าหนึ่งตัวสายชาเขียวมากกว่าหนึ่งตัวเนอะปะแต่ว่าองค์ประกอบข้างในรายละเอียดจะไม่เหมือนกันก็เลยเลือกบางส่วนอาเซฟจะเลือกกินอะไรก่อนดี
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ เซฟเหรอเราอะอยาก proudly present ตัวนี้น้องบานอฟฟี่น้องเพิ่งมาใหม่เลย
บานอฟฟี่
layer เขาเวอร์มากคือแบบมันไม่ใช่บานอฟฟี่ธรรมดานะคะ
พร้อมนะ
กินแล้วนะคะ
อืม
กลิ่นแรกเลยนะ คาราเมล
อืม
นี่ว่าคาราเมลเขาแตกต่างกับที่อื่นแบบ เป็น เป็นบานอฟฟี่ที่คาราเมลหอมมากอ่ะ
อืมอืมอืม
มีติดไหม้นิดนึงแต่มันไม่ได้แบบไหม้ที่คนไม่ไม่ได้ขมอ่ะเป็นกลิ่นหอมของคาราเมลเลยอะหอมมากหอมวิปปิ้งครีม
ไม่ขม ครบสูตรความเป็นบานอฟฟี่อ่ะ
อืมเป็น
ถึง
ถึงเป็นบานอฟฟี่เวอร์ชันดัดจริต ใช่ไหม
ก็แบบเออยกระดับประณีตเลขดัจจริตแหมคุณก็
ยกระดับ ไม่
ก็จริงแต่ก็จริงเออถูก
เหมือนเราอะเหมือนเซฟอะ
ก็จริตเซฟ
ก็ไม่เถียงมันจะมาเป็นบานอฟฟี่เปล่าๆเปื่อยๆไม่ได้คือแบบ
อืม
คือมันก็ยังเป็นบานอฟฟี่ที่เรากินแล้วอ่ะบานอฟฟี่แต่มันแค่แบบเวอร์ชันอัปเกรดเนาะ
แปลง แปลงแปลงรูปแปลงกายนิดหน่อย
ใช่ แต่ครีมอะไรดีหมดเลยอะแล้วคาราเมลหอมมาก
ดี กล้วยกล้วยเต็มเต็มเลย
คือถ้าใครชอบบานอฟฟี่อะ ต้องสั่ง
กล้วยใครชอบสายกล้วยก็คือมาเลยจ้ะ
ดี เฮ้ยอร่อย
อ่ะอันที่สองเซฟจะกินอะไรดีจ้ะ
อ่ะเซฟเลือกบานอฟฟี่ไปแล้วให้พี่บายเลือก
อ่ะอีโรดี้แล้วกัน
อ่ะตัดเปรี้ยว
ครีมนั่นเป็นครีมวานิลากับราสเบอร์รี่แล้วก็
อืม
orange blossom
น้องกินแล้วนะครับ
อืม
หอมจังไม่เหมือนหน้าตามันมันไม่เลี่ยนนะ
อืมคือตัววานิลาเขาก็ทำเบาแล้วก็รสวานิลาไม่จัดมากมันเลยเหมือนอุ้มชูรองรับ
เออมันส่ง
ความเบอร์รี่
มีหลายมิติเนอะแต่พอกินเข้าไปอ่ะมันกลมมากรสชาติมันกลมกลมแล้วที่ชอบสุดอ่ะเชฟชอบตรงแป้งเขามากอะฉ่ำมาก
เราว่าถ้าใครชอบกินเหมือนพวกเค้กสตรอเบอรี่อ่ะแต่อัปเกรดขึ้นมาหน่อยเนอะปะ
อ่า เออเออเออมี feeling คล้ายความ shortcake แต่เป็นเวอร์ชันที่แบบไม่ได้หนักมาก
เออ แล้วก็มันจะพอความเป็นราสเบอร์รี่อ่ะมันก็จะแบบว่าไม่ได้หอมหวานเท่าสตรอเบอรี่แต่เขาพยายามปรุงไม่ให้เป็นราสเบอร์รี่ที่เปรี้ยวอ่ะ
อ่ามันไม่เปรี้ยวเออนี่
มันเลย blend เข้าไป
รู้สึกว่าแบบเปรี้ยวน้อยมาก
อืมมันก็เลย blend กันไปอันที่สามเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เซฟซิริแนะนำเพราะว่า
อืม
เซฟซิริบอกว่า ถ้าชอบอะไรเนี่ยขอไปสุดท้าย
ใช่
ที่เนี่ยจะมีมัทฉะสองตัวตัวนึงเป็นมัทฉะไส้ราสเบอร์รี่ซึ่งเราเคยกินนั้นก็อร่อยแต่ว่าเซฟบอกว่าอยากสุดต้องกินทาร์ตมัทฉะเพราะมัทฉะเจมแน่นอน
จริง มันคือมัทฉะมัทฉะมัทฉะแล้วก็มัทฉะอะไรอย่างเงี้ย
เออมัทฉะทุก layer อะเซฟ
น้องแบบ อย่ามาคอมผงคอมเพล็กซ์ขอมัทฉะอย่างเดียวค่ะ
พร้อมนะฮะ
มาหนึ่งสองสาม
อือหือขอใช้คำว่าถ้ากินแล้วไม่เขียวให้ตบ
อืม
รสมีความแบบขมปลายชัด
อืม
แล้วอ้วนอยู่ในปาก
คือใครสายมัทฉะ lover อะ แล้วยังหาร้านที่แบบกลิ่นมันไม่ฟุ้งกลิ่นมัทฉะมันไม่เข้มหรือมันไม่หอมนะอันนี้คือทุกอย่างที่ต้องการแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า Little Hideout ทำได้ดีมากคือเรื่องของเนื้อสัมผัส texture ในปากอะ
อืม
มันแบบมีหลายมิติอะมันมีกรอบมีนุ่มมี creamy มีซอสข้างบนอันนี้คือครบเลยแบบ
อืมคือเขาใช้ฐานเป็นแป้งทาร์ตอะเซฟซึ่งอยากชมด้วยว่าแป้งทาร์ตเขาทุกตัว
อืม
เป็นแป้งทาร์ตที่มันละเอียด
อ่าใช่ใช่
บางเจ้าเราเจอแบบแข็งหั่นแบบเหมือนสัดส่วนเนยเยอะไป
จริง
หั่นแล้วแข็งหั่นยากหรือบางอันก็คือหั่นปุ๊บแตก
เช่นร้าน homemade
<laughs> แรงมาก
เช่นร้าน homemade ได้คำตอบไปแล้ว
คือตอนแรกอะยูสุมีสองตัวอีกตัวนึงชื่อไรซ์แอนชายเป็นก้อนเมฆแต่ข้างในจะเป็นยูสุกับมะม่วงเซลเซฟไม่กินมะม่วงก็คือเลย
เป็น ก้อนเมฆมีพระอาทิตย์ เซฟไม่กินมะม่วงส้ม
ก็เลยเลือกตรงนี้
เรื่องเยอะปะไม่กินมะม่วง
อืมพร้อมฮะสามสี่ฮะ
กินกินแล้วนะครับ อ่ะ อืมอืม อืม
<laughs> มายูสุให้เตะ
คือตัวนี้ดีอ่ะคือตัวอื่นมันจะทาร์ตมันจะไม่ได้กรอบมากจนแบบกรุบกรุบกรุบใช่ไหมแต่เนี้ยเหมือนเนื้อทาร์ตมันค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นมาเลยมีเนื้อสัมผัสที่เราได้เคี้ยวมากขึ้นอ่ะ
เออ
มันก็เลยกรอบ
แล้วก็มีมูสหลายชั้นหลายแบบมาก
แต่ที่แบบอื้ออื้อประทับใจคืออย่างคือตัวเนี้ยในสี่ตัวทั้งหมดเนี้ยตัวเนี้ยรสชาติสว่างสุดกินแล้วรู้สึกว่าแบบ เปรี้ยวสดชื่นแต่มันสว่างมันไม่เลี่ยน
ก็ยูสุอ่ะเนาะแบบยูสุแบบ
โอ้
มาเต็มเต็มกลิ่นคือใช่รสคือใช่ใช่หมด
แล้วยูสุแท้ค่ะไม่มีติดขมนิดๆแล้วก็หอมส้มเปลือกส้มอ่อนๆดี
แล้วเขาไม่ได้ทำเปรี้ยวจนเกินไปด้วยบางเจ้าตีโจทย์ยูสุว่าต้องเปรี้ยวอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่จำเป็นไง
อืม ใช่
บอกเลยว่าสี่ตัวเนี้ยอ่ะอร่อยหมดเอาจริงๆอร่อยหมด
จริงไม่มีตัวไหนนี่ไม่ชอบเลยนะ
อืม ก็คือมาร้านเนี้ยจะลำบากว่ามากี่หนนะเดี๋ยวเขาเรียกไง ตัวเก่าก็มุมอ่อนไม่ได้ตัวใหม่ก็อยากลองจะมีความแบบลังเลตลอดเวลาเว้ย
จริง แล้วน้องคือหน้าตาแบบถ่ายรูปอัพโซอัพโซเชียลยังไงก็คือแบบคนทักมันสวย
อืมก็ ถ่ายรูปสวยรสชาติอร่อยใช้คำนี้เลยให้เรื่องหนึ่งอันอ่ะยากนะ ยากกันไหม เซฟอาจจะไม่ยากเพราะเซฟมีในใจแล้วแต่ชนะยากแล้วตอนเนี้ย
หรอ
เริ่มยากแล้วหรอ
คือคือมีในใจแต่ว่ากำลังคิดว่าถ้าถ้าให้อันดับสองอะ
อืม
ให้อะไรดี
อืม
อ่าได้แหละ
อันดับหนึ่งเซฟชาเขียวแน่นอนดูทรงอ่ะเพราะว่าเซฟแบบ
ชาเขียวเลเวอร์ไง
เออ
แล้วเขาทำถึง
เออ
แล้วพี่ใบอะ ลังเลตัวไหน
ลังเลท้าสองตัวทั้งมัทฉะแล้วก็ยูสุเพราะมันคนละทางกันเลยอะ มันแบบไปคนละขั้ว
ก็ขึ้นอยู่ว่าชอบแนวสดชื่นหรือแนวแบบเลี่ยนจ๋า
เออแนวแบบเข้มข้นหรือแนวแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่มันดีทั้งคู่นะ
ดีทั้งคู่แต่ถ้าตัดใจจริงนะ ขอยูสุแล้วกัน
เห็นไหมเราเห็นตา ไม่
ไม่ไม่คือไม่ใช่มัทฉะไม่ดีนะมัทฉะก็ดีมากแต่ว่าพอยูสุอะมันเป็นความความสว่างที่เซฟบอกแล้วรู้สึกว่าพอความสว่างเนี้ยเราเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะ
อ่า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  อืม
จะกินได้เรื่อยๆเว้ย
อ่าใช่
แต่ถ้าเกิดความเข้มข้นถ้าใครไม่สู้สายเข้มข้นอ่ะอาจจะรู้สึกกินแป๊บเดียวมันรู้สึกแบบเหมือนเหมือนตันมันตื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่ใช่
เราเลยแบบเฮ้ยมาทางมัทฉะแต่ตัวอื่นก็คืออร่อยหมดนะแล้วก็
อร่อย
ถ้าใครชอบสายเลี่ยนของเซฟอะก็คือตาเตียน่าตัววานิลาวันเสาร์อาทิตย์อะอันนั้นก็เลิศ คือ creamy หอมวานิลาเต็มจมูกเต็มปากไปหมด
แล้วมันอวน
ก็แหละ Little Hideout คืออธิบายแผนที่ยากมากอะเธอต้องเปิด map เอาอะ
อืมเปิด Little House
และอย่างที่บอกว่าฉันอะมารู้จักเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งแนะนำเพราะว่า ฉันขับผ่านเส้นนี้ทุกวันอะฉันแทบไม่เคยเหลือบแลเลยเพราะว่ามันเป็นสะพานข้ามแยก
มันไม่คือถ้าไม่บอกว่ามีคาเฟ่ก็ไม่รู้
ก็ถือเป็นร้านหนึ่งที่แนะนำนะฮะแบบการมาเติมหวานยามบ่ายเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนิดนึง Little Hideout เนาะคือเขาดีเด่นแล้วไม่รู้จะอวยอวยอวยยศยังไงแล้วจริง
ดีดีดีจริงๆนี่สายของหวานกินมาหลายร้านมากนี่แบบนี่แบบติดหนึ่งในห้าร้านประจำใจที่แบบว่าจะแวะเลยอะจริง
อืม เออแม่ราณีของเธอก็ชอบร้านนี้นี่ ใช่ปะล่ะ
ๆคุณแม่แม่ใครเหรอ
แม่แม่
แม่บุมบิว
เออแล้ว
เขาก็แซว
แม่ก็คือแม่แม่ใครเหรออะไรเงี้ย
แม่ใครเหรอ
อืม
แม่เราเอง
นั่นแหละคือแม่ราณีเธอก็เหมือนเขาก็ชอบร้านนี้นี่ใช่ปะล่ะ
ชอบเขาชอบนี่เมนูขายดีของเขาอะแต่แต่คุกกี้ชาเขียวนะคะ
เออ นางก็คือนางก็คือป้ายยาพวกฉันสองคน
จริงนี่ก็เหมาไปแล้ว
และช่วงที่นางป้ายยา
หมด
ของขายหมดไม่มีซื้อไม่มีอุตส่าห์มาถึงหลังไม่มีให้ซื้อ
จริง ต้องโทรจองนะคะจองล่วงหน้า pre-order
เอ อ ตอนแรกคิดว่าร้านเดียวจะจบ
เรายังมีอีกร้านหนึ่งที่ต้องรีวิวนะคะ
ก็คือว่าวันนี้มาเติมหวานยามบ่ายตลิ่งชันเนาะเรียกว่าห่างจากร้านที่แล้วขับรถมาไม่ถึงห้านาที
ร้านอะไรคะ สองนาทีครึ่ง
ไกลมากร้านนี้ก็อยู่ในซอยจุดๆ
นี่คือซอยอะไรอ่ะ
ซอย เราต้องเปิดดูไหมทุ่งมังกรหรือว่า ไม่น่าใช่ทุ่งมังกรน่าจะเป็นแบบฉิมพลี
ลีนี้ป่ะ
โอชิมพลีใช่อยู่ในซอยชิมพลี
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่จะดูแล้ว
ร้านช็อกโกแลตในย่านนี้
ร้านช็อกโกแลต
เซฟไม่เคยมา
ไม่เคยแต่ว่า
เคยผ่าน
ผ่านบ่อยมากขับมาจากบ้านก็คือห้านาทีแต่ไม่เคยแวะ
อืม เออแต่เราอะแวะหลายหนแล้วคือเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเว้ยเรากินขนมหวานนู้นเสร็จเราต้องมาต่อช็อกโกแลตที่นี่เว้ย
อ๋อเหรอหลายหนด้วย อ้าวเหรอมัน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 ถึงขนาดเราต้องแบบแวะมาเลย
เป็นสูตรสำเร็จของเรา ร้านนี้คือ Grin นะครับ Specialty Chocolate Cafe เนาะก็จะมีช็อกโกแลตที่เป็นแบบ blend ของเขาเอง แล้วก็มีแบบที่เป็นแบบ Origin ด้วยนะครับ เป็น Single Origin เซฟก็สั่ง Single Origin มาใช่ไหมของเซฟประเภทนี้เนาะ
ใช่ เซฟสั่ง
นี่ฮะ
อันดามันอ่าต้องอ่านอ่านโพยเขาชื่ออันดามัน blend เป็นภูเก็ตกับปากพันเอ้ย
พังงา
จะอ่านปากพังงา เป็นภูเก็ตกับพังงา
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง blend
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนของไบอันก็เป็น
ครับ
Green Dark Blend เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง
เออ
ตัว Green Dark Blend ใน Taste Note บอกเป็น Fruity Nutty แล้วก็ Cider ส่วนของคุณเซฟล่ะ
มันเขียนว่า chocolatey fruity แล้วก็พรุน
อ่ะ น่าสนใจ เพราะดูมันจะมีการให้ rate นะ มี acidity body และ aroma เนาะ
ว้าว
ของเซฟดูเด่นด้าน aroma สี่สี่ยิ้ม
แน่นอนว่าเราจะต้องแบบเป็นสายดัดจริตอยู่แล้วเราก็เลยเลือก
ส่วนฉันเป็น body สี่ยิ้ม เพราะมันรวมหลายอย่าง
body คือ texture อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แน่นๆอย่างเงี้ยหรอ
ก็คือประมาณนั้น
อ่า
เนาะแต่ตัวนี้มันจะกินง่ายเพราะ acid มัน acid หรือความเปรี้ยวแค่หนึ่งของเซฟเป็นสองละ
สอง
แต่อโรมาเราสามพอเราเป็นตัวกลางๆคนกินง่ายจะเป็นตัวนี้
คือตัวนี้เป็น House Blend ของที่นี่คือมีเฉพาะที่นี่เท่านั้น ส่วนนี้ก็เป็นพวกแบบ Single Origin คือเขารับมาแหละมาแต่ละจังหวัดจังหวัดอะไรเงี้ยก็ก็เลิศนะ
ก็คือเหมือนว่าถ้าใครชอบเล่นแบบเหมือนกาแฟก็มีสายพันธุ์พื้นที่ช็อกโกแลตก็มีสายพันธุ์พื้นที่เช่นกันและนี่เป็นช็อกโกแลตพันธุ์ไทยและพันธุ์
ใช่
import ก็มีที่มาจากแบบทางบราซิลแอฟริกาอะไรเนาะ
อ๋อที่นี่เขามีทั้ง Import แล้วก็ทั้งที่ไทยด้วย
ใช่ใช่แต่ของไทยก็จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาเซฟมาชิมกันเถอะอ่ะ
เริ่มชิม อุ้ยกำลังตอนแรกจะหยกซด <laughs> ก็เอ๊ะเขาไม่มีหลอดให้หรอ
มี มีทั้งร้อนและเย็นเนาะเราสั่งเย็นมาเนาะเดี๋ยวฉัน
Mix well เริ่มชิมเลยนะ
อืม
อืม
เอาของฉันก่อนเนาะของฉันฉันว่ากินง่ายอยู่แล้วแล้วก็มันแบบ body ไม่หนักมากแล้วมันจะแบบว่าไม่ได้ขมปลายนะแต่ว่ามันจะมีความแตะ acid เล็กๆอะไรเงี้ยอ่ะเซฟลองชิมตัวนี้ไหม
อื ม อืมเข้าใจละ
กินง่ายเนาะ
พี่ไบรอันบอกว่าตัวเนี้ยมันดื่มง่าย
ง่าย
คือมันเป็นช็อกโกแลตในแบบที่เราคาดถึงแหละ เป็นแบบในอุดมคติที่เราชอบคือ nutty เข้มๆหน่อยนัวๆมันๆ มันคือรสชาตินั้นเลย แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่มันไม่ได้เลี่ยนหรือแน่นมาก แต่ว่าหอมอร่อยเข้มข้นเลยเออซึ่งดีแล้วไม่ได้แบบ
กินได้เรื่อยๆอ่ะกินหมดแก้ว
กินได้เรื่อยเลยว่า ทุกคนต้องชอบหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบเข้มจ๋าหรือว่าเบาจ๋า มันยังเป็นช็อกโกแลตที่มีเวอร์ชัน light แต่ว่าก็หอมฟุ้งแล้วก็มีความ nutty nutty หน่อยก็คือ
อืม
เออเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบเป็นตัว signature ที่เป็น house blend ก็คืออยากให้คนที่มากินช็อกโกแลตเข้าถึงง่ายแต่ก็แตกต่างกับทั่วไป
เออ
แต่ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือ
ชิมแล้วเป็นไงพี่แบนช็อกปะ Amazing ปะ
รู้สึกว่ามันแบบพอความมันเป็น single origin เนาะมันจะมีความมันจะมีความชัดเจนในตัวกินอ่ะเหมือนมีกลิ่นแบบเนี่ยมันเหมือนมีกลิ่นแบบเหมือนไม่ใช่ผ่านการคั่วมันจะมีความแบบรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
อืม อืมก็เหมือนกาแฟแหละถ้าอันนี้เป็นกาแฟคั่วเข้มอันนี้ก็เหมือนคั่วกลางโทนอ่อนที่มันจะมีความมันมีติดเปรี้ยวแล้วมันมีพรุนจริงๆนะแล้วมัน
เปรี้ยวเออติดเปรี้ยวชัดกว่าใช่
มันมัน light มากอ่ะมันแบบ body ต่างกันชัดเจนเลยนี่จะเหมือนกินวิปปิ้งครีมอันนี้จะเหมือนกินนมนมสดอะไรอย่างเงี้ยนะเออมัน
เออ
feel นั้น feel นั้นเลยแล้วก็ช็อกโกแลตติดเปรี้ยวอ่อนๆแต่ก็ยังมีความ nutty บางๆ
เออใช่
แต่กินอ่ะกินก็ยังนึกถึงอยู่แล้วเออมันเป็นช็อกโกแลตแหละแต่เป็นเหมือนช็อกโกแลตที่มันเพิ่มโทนนมิติ fruity อีกโทนหนึ่งอะซึ่งอร่อยแต่จะได้ติดเค็มอ่อนๆด้วยนะซึ่งแบบ
อืม เออ จะให้เราลองแบบทุกทุกสายพันธุ์คงไม่ไหว
เขามีเป็นสิบยี่สิบสายพันธุ์ค่ะ
เออเกี่ยวกับ single origin ก็เป็นเป็นสิบแล้วแล้วไหนจะแบบ blend นู่น
จริง
blend นี่อีกอะไรเงี้ยแล้วที่นี่ก็มีครบนะเป็นคาเฟ่ของคาวก็มีเมื่อกี้แอบได้กลิ่นของคาวตรงข้างคือมีความหิวขึ้นมาทั้งที่กินอิ่มมาแล้วงงมากแต่ว่าจะสั่งก็ไม่ได้แล้วก็ขนมก็มีเมื่อกี้เขาจะให้ขนมบอกพี่คือเพิ่งกินขนมผ่านมาสี่ชิ้นขนมขอพักก่อน
อืม ขนมเขาน่ากินนะขนมเขาน่ากิน
ขนมก็น่ากินแบบทำจากช็อกโกแลตด้วยแล้วมีขนมอื่นที่ไม่ใช่ช็อกโกแลตก็มีนะ
อืม
คือบางคนก็ว่ามาร้านช็อกโกแลตแล้วมันจะแบบ
มีแต่ช็อกโกแลตหรือเปล่า
กินแต่ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเราล้างปากด้วยสิ่งนี้ก่อน ตอนแรกอะด้วยความสัตย์จริงตอนแรกฉันนึกว่าเป็นนึกว่าเป็นนางแบบเป็นชาบูเบ้
เป็นชา
ชาบูเบ้เบ้ทั่วไป ปรากฏว่าเป็นชาอะไรใจเซฟถามเขา
เมื่อกี้คือตอนแรกอ่ะก็ มาแล้วก็เออหิวผิวน้ำหน่อยซดแต่ปกติซดแล้วอุ๊ย มันไม่ใช่ชาธรรมดามันมีกลิ่นติดโกโก้นี่ก็เลยถามพี่เขาเขาบอกว่ามันเป็น feel เหมือนเปลือกโกโก้หรือเปลือกเปลือกช็อกโกแลตแล้วมาทำเป็นชาเนี่ย
มีกลิ่นจริงๆ แต่กินแล้วมันสดชื่น
อืม มันมันเหมือนกินผงโกโก้เลยแต่เป็นเวอร์ชันแบบนี่มันคือน้ำเปล่านะหมายถึงว่าแบบมันเป็นชาใสๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ กินแล้วเหมือนมันล้างลิ้นล้างปากดีด้วยอ่ะ
อืมใครที่ชอบกินชาแล้วมีชอบมีกลิ่นโกโก้ติดปลายๆอ่ะซื้อได้เขามีอันนี้
ใช่ แต่ว่าเราอ่ะกินฟรีเพราะเขาให้เติมฟรี
เออ ไม่ก็ก็มากินที่ร้านแล้วก็มากินเป็น refill
เขาจะมีให้เติมฟรี ความที่ไม่สั่งของหวาน แต่เห็นสิ่งนี้ได้เขามีน้ำหมักช็อกโกแลตทำเองอ่ะเซฟ
เลยนะ
เราว่าเป็นน้ำหมักที่ต้องแบบว่า คนกินเป็นนิดนึงนะ
มันมีความ specialty อยู่มันมีความแบบ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตต้องเป็นคน lover ช็อกโกแลตแต่นี่ชอบนะส่วนตัว
มันเป็นแบบ
บอกเมื่อกี้กำลังนั่งละเมียดนั่งแบบเอาลิ้นดุนๆอยู่
มันเป็น dark ที่ แตะขมปลายแตะเปรี้ยวปลายมาแล้ว
มันคือ dark เลย ใช่
คือใครจะมากินแบบ dark กินง่ายไม่ใช่ อันนี้เป็น dark ที่แบบแตะเปรี้ยวปลายขมปลายขึ้นมาละ
อืม อ่าใช่ใช่มันมีติดเปรี้ยวด้วยความตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวกับที่พี่ไบอันสั่งที่เขาบอกก็คือ
เนี่ยคือเอา
House Blend
dark blend นี่แหละมาท
ใช่แล้วด้วยความพอเขาทำอันเนี้ยทำเป็นเครื่องดื่มใช่ไหมเขาจะต้องไปผสมนมหรือเจือจางแต่ตัวเนี้ยมันคือเวอร์ชันแบบ
ำมาเต็ม
มันคือช็อกโกแลตตัวนั้นเลยแล้วก็น้ำหมักเขาก็คือใส่วิปปิ้งครีมไปผสมแค่นั้นเองเลยค่ะแล้วรู้สึกว่าแบบ รสชาติมันเลยจะแบบอัดแน่นเข้มข้นกว่าซึ่งเออเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงใช้ตัวนี้มันครบรสเนอะ
อืม ครบมาก
มันแบบช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะแต่มันจะมีติดเปรี้ยวติดเปรี้ยวอ่อนๆแล้วก็เข้มมากๆอืม
เปรี้ยวขมปลายเออใช่คือแบบใครเข้าวงการ dark chocolate อะแบบว่าตัวนี้กินได้คือมันคือมันแตะมันแตะพอดีเลยมันไม่ได้แตะจนเกินเหตุด้วยแต่ว่าถ้าใครชอบกิน
หวานน้อยมาก อืมแต่ส่วนตัวชอบ ใช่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 
dark กินง่ายไม่อยากให้แตะขมไม่แตะให้แตะเปรี้ยวอะยังไม่ใช่พูดตรงๆแต่เราอะชอบเพราะเราเป็นคนที่
อ่า อ่าชอบ
เราเป็นคนกิน dark เจ็ดสิบขึ้นอยู่แล้วเราก็กิน
แต่รู้สึกว่าคน ไม่ต้องคนชอบช็อกโกแลตก็ยังพอทานได้เนอะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะมันแค่เป็นช็อกโกแลตที่เข้มมากๆแล้วมีติดเปรี้ยวปลายแค่นั้นเองแต่
อืมอืม
texture ดีมากเลยนะแบบว่า นามะเวลาเอาลิ้นดุนๆสักพักแล้วพอให้โดนความร้อนในปากมันจะละลายแบบ
ใช่ไปเลย
เออมัน melt มากซึ่งรู้สึกเขาทำนามะได้ดีมากๆเลยนะเซว่าโอเค
ใช่นะเป็นไงฮะพาเซฟมาร้านนี้ครั้งแรกเป็นไงฮะ
ประทับจิตประทับใจ
ประทับจิตประทับใจคือพาร้านที่เซฟคุ้นเคยแล้วก็ร้านที่แบบ
อืมอร่อย
เพิ่งพาเซฟมามาครั้งแรกนะฮะเซฟก็ถูกใจ
ก็ ต่อไปนี้ก็จะไม่ใช่ครั้งแรกแล้วจะมีแบบครั้งที่สองสามสี่ห้า
ก็จะเห็นใน story ของ ไอ จี Save Siri ก็คือเช็คเช็คอินเช็คอิน
ก็จะมีแต่กลิ่น มีมีกินเสร็จแล้วก็ไปกิน Little Hideout แล้วก็กินกิน Little Hideout
ก็วนอยู่ของร้านกันไป นะฮะก็
ก็จะอ้วน
เป็นไงฮะเซฟวันนี้มากับเติมหวานยามบ่ายสองร้านเป็นไหมฮะ
ชอบมากคือถ้าใครรู้อ่ะ จะเป็นสายหวานอยู่แล้วจะชอบขนมหวานมาก
แต่เห็นบอกว่าเราชอบเป็นสายหวานแต่หวานน้อย คืองงนะ
ถ้าหมายถึงว่าชอบกินขนมหวานก็กินขนมหวานที่หวานน้อยไม่ได้หรอ
ก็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 ไม่รู้ก็ถามดูไง
ก็เป็นคนกินหวานน้อยเฉยๆอะแต่แต่ไม่ได้จืด
อืม อืมนึกว่ามันแบบปิงปองปิงปองไว้นะของคาวต้องติดหวานของหวานต้องหวานน้อย
หรอเขาเป็นคนอย่างนั้นเหรอนี่ไม่รู้ ไม่ไม่
แต่บางคนก็นะของคาวต้องติดหวานของหวานต้องหวานร้อย
ก็แล้วแต่รสนิยม
เออเนาะเป็นไงเซฟมาสองร้านไงก็
อุ๊ย ประประทับใจคือรู้สึกว่าเป็นคนเรื่องเยอะด้านการกินขนมด้วยถ้าใครดูจากเสร็จก็จะรู้ว่าแบบไอเนี้ยขี้บ่นแต่สองร้านวันนี้คือแบบ
รับจิต
มาตามได้แบบตามได้เลย
พอวันนี้มากินเซฟบอกว่าอร่อยกว่าโล่งใจ
กลัวโดนด่าเหรอกลัวโดนเซฟซิริด่า
เออก็โล่ง โล่งโล่งใจไปแล้วว่าเออเซฟชอบนะฮะก็ขอบคุณเซฟมากนะที่ให้เกียรติกับช่องเล็กๆของเรานะครับนะที่แบบอุตส่าห์มานะหลังจากที่แบบพยายามนัดมาหลายเดือนมากทีเดียวจริงๆ
วายยอ ไม่ใช่คิวทองทองอย่างเดียวค่ะอุ้ย <laughs> หยาบคายจังเลย
เออเนาะขอบคุณเซฟมากด้วยนะครับที่มานะครับแล้วก็
ประมาณนั้น ยินดีครับ
สุดท้ายนี้นะฮะนอกจากจะฝาก savesiri ทุกช่องทางแล้วนะฮะเออทั้งแบบว่านะ YouTube Instagram แล้วก็เพจนะฮะเออ
แล้วก็เฟซ เพจบุ๊ก
นะก็ฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok นานๆทีอัพแต่ก็พยายามตามไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไบรท์แล้วก็เซฟขอลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ